นางสาวภคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ Facebook ระบุว่าพรรคไทยภักดีเตรียมยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจสอบพรรคประชาชนเพราะมีสาขาพรรคไม่ครบ4ภาคเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน1ปีอันเป็นเหตุให้พรรคประชาชนต้องสิ้นสภาพหรือต้องยุบพรรคไปนั้นโดยนางสาวภคมลบอกว่าพรรคประชาชนมีสาขาพรรคครบทั้ง4ภาคแล้วทั้งภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดสกลนครภาคกลางจังหวัดราชบุรีและภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์ดังนั้นเรื่องการตั้งสาขาพรรคเรามีครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอนแต่ข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์ของกกต.อาจจะอัปเดตฐานข้อมูลในช่วงรอยต่อของการยกเลิกสาขาครบวาระหรือตั้งสาขาใหม่จึงทำให้ระบุสาขาพรรคไม่ครบถ้วนนางสาวภคมลกล่าวด้วยว่าจึงขอฝากไปยังคุณหมอวรงค์ว่าได้รับข้อมูลอะไรอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปและตีฟูเป็นประเด็นแต่ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนเสียก่อนมิฉะนั้นจะเกิดสถานการณ์หน้าแตกดังที่เห็นเข้าใจว่าการแพ้การเลือกตั้งซ้ำซากหลายสมัยอาจทำให้คุณหมอรู้สึกหงุดหงิดดังนั้นในการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ขอเชิญชวนให้คุณหมอมาลงสมัครด้วยจะได้รู้ชัดว่าประชาชนยังคงสนับสนุนคุณหมออยู่หรือชีวิตทางการเมืองของคุณหมอนั้นอวสานไปนานแล้ว พรรคประชาชนขอเตือนด้วยความหวังดีว่าการจ้องแต่จะยุบพรรคคนอื่นคือวิถีของคนขี้แพ้ที่ไม่สามารถชนะการเลือกตั้งให้ด้วยตนเองได้ขอให้คุณหมอเอาเวลาไปทำอย่างอื่นและใช้เวลาในการพัฒนาพรรคของตัวเองบ้างน่าจะเกิดกับประชาชนมากกว่าด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีเดียวกันว่าตนเองยังไม่เห็นรายละเอียดเนื่องจากมาลงพื้นที่ช่วยหาเสียงส่วนพรรคประชาชนจะเตรียมการอย่างไรนั้นต้องไปถามพรรคเองและตนเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคแล้วหากลงรายละเอียดไปก็จะทำให้ยิ่งไปกันใหญ่จึงขอให้โฆษกของพรรคเป็นผู้ตอบโต้จะดีกว่านายพิธากล่าวด้วยว่าการยุบพรรคขึ้นอยู่กับพรบพรรคการเมืองโดยนายพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเคยบอกกับตนเองในสมัยทำงานร่วมกันที่พรรคก้าวไกลว่าจะยื่นแก้ไขพรบดังกล่าวด้วยตนเองเพราะเราจะได้รู้กันว่าคนที่มาจากระบบการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเห็นด้วยกับการให้อำนาจที่นอกเหนือจากประชาชนมายุบพรรคได้หรือไม่และขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนช่วยกันติดตาม ขณะที่เพจพรรคประชาชนระบุเตรียมส่งโฟล์คณฐชนนชนะบุรณาศักดิ์เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกทั้งนี้โฟล์คเป็นเจ้าของธุรกิจและร่วมงานการเมืองกับอดีตพรรคอนาคตใหม่และอดีตพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดโดยพรรคประชาชนมั่นใจในอุดมการณ์และจุดยืนของโฟล์คเพราะมีความชัดเจนและทำงานใกล้ชิดกับหมออ๋องโดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแทนหมออ๋องในช่วงที่หมออ๋องต้องรับหน้าที่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นเอง